นี่หอมๆเลยทุกคน อืม นี่สวัสดีผู้ชมทุกคนเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมีเมนูอะไรมาแนะนำ เราจะทำอะไรให้ดูกันและที่สำคัญภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาติดตามชมกันเนาะไปเราไปเริ่มกันเลยนี่ก็เหมือนเดิมเลยไม้ไผ่เราเหลือจากวันนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาตั้งกันก่อน มานี่เราก็ได้ไม้ไผ่มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราเอาไปเปิดเหมือนเดิมเลย แล้วเรามาดูตอนต่อไปว่าจะออกมาเป็นอย่างไรมาเดี๋ยวเตรียมไม้ไผ่ก่อน ก็เหมือนเดิมแหละทุกคนระวังระวังกันด้วยนะทำด้วยความระมัดระวัง มีดมันคม เนี่ยเราแกะกันเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมเลยเอาเนี่ยเอามีดถูถูขูดขูด ลบคมมาสักหน่อยนึง นี่แล้วเราก็ได้แล้วไม้ไผ่อะเดี๋ยว มารอติดตามต่อไปเลยว่าเราจะทำอะไรให้ดูนะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบก่อนทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนเลย นี่เลยเดี๋ยวเรามาตำของมักมันก่อนเนาะ นี่เลยพริกพริกแห้ง นี่ตะไคร้ นี่เราเราก็หั่นใส่ไปเลย เพิ่มเพิ่มความหอมให้มันหน่อยแต่ที่จริงเราก็มีพริกแกงมาแล้วแหละ วันนี้ขาใส่ไปสักนิดนึงเนาะ เพิ่มความหอมเหมือนกัน มาแล้วเราก็มาตำกันเลยตำให้มันเข้ากันก่อน ละเอียดสักนิดนึงเนาะเรานี่เลยใบมะกรูดเราเด็ดใส่ไปสักนิดนึง เราจะตำลงกันไปเลยง่ายดี ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมารอดูพร้อมกันแล้วกันอันนี้เราเตรียมเราเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวต่อไปเรามาหั่นหมูกันก่อนเลย หั่นบางๆก็ได้จะได้ซุกง่ายๆจะใช้เป็นหมูอะไรก็ได้เนาะแต่นี่ผมเอาสามชั้นมา ดูที่มันจะออกมาเป็นยังไง เราก็ได้แล้วเราก็ใส่ไปนี่เลย นี่เราก็เอา พริกแกงที่เราเตรียมมาใส่ไปเลย นี่แล้วก็ที่เราตำไว้อะเราใส่รวมกันไปให้หมด นี่แล้วเราก็ขยำขยำขยำให้มันเข้ากันไปเลย เดี๋ยวเราปรุงรสเพิ่มหน่อย นี่ใส่ใส่น้ำตาลไปสักนิดนึง แล้วก็ขาดไม่ได้เลยเนาะนี่ผงปรุงรส ตามไปด้วยเลย ชูรส แล้วก็น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะเนาะเดี๋ยวเค็ม อ่ะแล้วเราก็ขยำอีกทีให้มันเข้ากันให้หมด ให้ต่อต่อไปเราไปก่อไฟกันก่อน มาเรามาเริ่มก่อไฟกันก่อนเลย เดี๋ยวเอาเอาอิฐลงดีกว่าเอาให้มันต่ำๆหน่อยได้ซุกไวๆระหว่างรอไฟเนาะเดี๋ยวเราเตรียมกันเลย นี่เลยเราเอาไม้ไผ่ที่เราเตรียมมา เอาหมูใส่เข้าไปเลย นี่ทุกคน เอาตะไคร้ใส่ข้างบนไปอีกนิดนึง นี่แล้วก็ ใบมะกรูด เอาเลยเราใส่ไปเลยเพิ่มความหอม มาอันนี้เราก็ได้เวลาแล้วเราแล้วเราก็ปิดกันไปเลย คราวนี้เราก็เอามันไปมกกับไฟเลยเรารอซุกเดี๋ยวรอมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชิมให้ดู เนี่ยระหว่างเรารอมันซุกอะ อย่างไงก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะเผื่อเป็นแนวทางไว้ทำกินเล่นๆ อันนี้ไม่ได้มาสอนนะแต่แค่แบบทำเพื่อความบันเทิงแต่ก็ทำกินด้วยแหละยังไงก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะ เอาลืมเดี๋ยวลืมลืมไปเดี๋ยวเอาใบตองอะปิดข้างบนมาหน่อย ไปที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แต่มันก็จะร้อนหน่อยแหละ เนี่ยทุกคนเราก็คอยเติมฟืนหน่อยเนาะถ้ามันดับอะเดี๋ยวมันจะไม่สุกเดี๋ยวผมหาฟืนใส่ก่อน เดี๋ยวอดใจรออีกนิดนึงเดี๋ยวน่าจะใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนี่ทุกคน ผมว่าน่าจะได้แล้วเดี๋ยวลองมาดูกัน ระวังร้อนนะนี่ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามันจะสุกและอร่อยหรือเปล่า นี่คนเป็นไงหมูพริกแกงหลามของเราลองมาดูกันเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาแกะออกเลย นี่ นี่ทุกคนเป็นไง นี่หอมๆเลยทุกคน อืม นี่นี่เดี๋ยวลองกินให้ดูเนาะโอ้ร้อนๆเลย อืม หอมหอมพริกแกงมากเลยอะ ดู นี่ อือรสชาติใช้ได้เลยท่านผู้ชม เนี่ยเป็นไงทุกคนน่ากินไหม ลองไปทำกินกันนะ แบบ สุดยอดอะ ง่ายๆสวัสดีครับ